กวิน
ฮะ
เราจะไม่ตายเว้ยเราจะแอบอยู่ในนี้ไหมไม่ว่าชื่อเพื่อนจะหายไปแค่ไหนอันนี้เราจะไม่ออกไปเข้าใจไหม
ใช่ใช่
เราจะออกไปต่อเมื่อเราจะได้ยินเสียงเสื้อศพเท่านั้นเราถึงเราจะออกไปโอเคไหม
ถ้าผมจะตายผมจะยิงปืนเข้าตรงนั้นแหละก่อน
อืมไม่เป็นไรก็ผมก็วับไปเอาโพสต์ก่อน
เออเฮ้ย
อ้าวนั่นไง
เรียบร้อยแตกเลย
เหี้ยกูพับจออยู่อยู่อยู่ตรงตรงที่เราเจอกล่องเซิร์ฟอารีนาตรงคอนเทนเนอร์
อ๋อคอนเทนเนอร์โอเคโอเคตามมา
ไอ้เหี้ยกูกูพับจออยู่นึกว่าเพื่อนวิ่งใกล้
มันอยู่ข้าง
นี่เราเขียนเป็นบนบนอากาศเหรอ มันไม่โผล่มาวะอ๋อมา
เสียงเอสบาวรูดหัวปืดเลย
ไอ้เหี้ยมันซิทคอมจัด
มือเดียวอยู่หายต่อหน้า
ๆแม่งยิงผมฟรีเลย ยิงฟรีจัดเลยแม่งผมยืนให้มันนอนนอนให้มันยิงโง่ๆอ่ะ
ไปวิ่งอยู่ใต้เหร
กวินเตรียมซ้อนพี่นะ
มาเลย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 
มันอยู่ไหน
มาเลยโดดโดดโดด
นี่เดี๋ยวพี่นำ
ได้ได้ได้
ถ้าโซดามาจากตำแหน่งผิดนะ
เอาไอ้เบิ้ม
มันเอสบอลได้เหี้ยเนื้อนี่แตกกันนะพี่บอลอะ
ไม่ไม่มันมี เอ เค แล้ว เอ เค พี่อ่ะ
ไป
ตายไปดิ
ตายปะ
ยี่สิบเอ็ดยาย่า